ตัวนี้ นะครับเป็นตัว ตัวหลักครับเพื่อนๆก็ทราบกันดีนะครับถ้าใครที่ติดตามผมอยู่นะฮะก็จะรู้ว่าตัวนี้เป็น บี ซี วี ห้าศูนย์สองหนึ่ง นะครับ บี ซี วี ห้าศูนย์สองหนึ่ง นะฮะ นะครับนี่ครับเป็นที่ตักขยะนะครับ ที่ตักขยะของผมนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ เขาเรียกเป็นบุ้งกี เป็นบุ้งกีหรือเปล่าฮะเป็นบุ้งกีนะครับใช้บุ้งกีด้วยแต่บุ้งกีไม่ได้เอามานะครับ โอเคนะฮะ หมดแล้วตัวนี้เป็นเลื่อยอ่าแนะนำนิดนึงครับตัวนี้เป็นเลื่อย กระตุกนะครับเป็นเลื่อยกระตุกเช่นกันนะครับเช่นเดียวกับตัวที่อยู่หน้ารถผมนะฮะแต่ตัวนี้นะครับมันจะใส่กับตัวนี้นะฮะ ใส่กับตัวนี้เลยนะฮะเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากกรรไกรกระตุกกิ่งนะครับกดกระเดื่องออกนะฮะกดแบบนี้แล้วดึงออกไป นำเลื่อยมาครับตัวนี้นะครับมาเสียบเข้าไปฮะมันเป็นกระเดื่องกดนี่ครับมันสะดวกมากนะฮะ นี่ครับกระเดื่องกดแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วปล่อยนะฮะ ตัวนี้ก็เอาไว้ลองลง เอวนะฮะเอาไว้ลงที่เอวนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ปีนขึ้นไปทำงานข้างบนนะฮะใช้กับเข็มขัด safety นะครับ นะครับเกาะตรงนี้นะฮะ ก็ทำการ modify ขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีนะไม่มีมาให้มันจะมีมาให้แค่ชุดนี้นะครับเลื่อยนี่แล้วก็จะมีใบเลื่อยสำรองมาให้อีกหนึ่งอันนะครับตัวนี้ยังไม่เคยรับเลยเนี่ย ทู่หมดแล้วนะครับแต่ก็ยังตัดได้อยู่นะฮะ ใช้งานได้นะครับ โอเคนะฮะ มาอีกฝั่งหนึ่งครับผม จะหมดแล้วนะครับอีกฝั่งสุดท้ายนะฮะอ่าตรงกลางก่อนดีกว่า ตรงกลางนี่นะครับความกว้างกระบะนี่เมตรห้าเอ่อเมตรหนึ่งเมตร แล้วก็นะมันจะอยู่ประมาณเอ่อไม่ถึงหนึ่งเมตรสิบเก้าสิบเซนนะฮะ เก้าสิบเก้าสิบเซนนะครับ ที่เราเห็นนะฮะ นั่นเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงหนึ่งนิ้วนะฮะเป็นตะแกรงยืดนะครับเป็นเหล็กอ่า สองจุดห้า มิลนะครับตะแกรงยืดหนึ่งนิ้วนะครับกันกระจกนะฮะ ตัวนั้นเป็น blower นะฮะเป็น blower ของคาวานะครับมีขายนะฮะไม่ต้องไป modify อะไรมันให้ยุ่งยากเลยนะครับตัวนี้ติดมือมากๆเลยนะฮะไปไหนมันคือพระเอกเลยนะครับ หน้างานเนี่ยไอ้ตัวนี้คือพระเอกนะครับทำให้ปิดงานได้สวยงามนะครับ โอเคนะครับต่อมาตัวนี้เป็นแต่งพุ่มนะครับแต่งพุ่มสูงนะฮะตัวนี้นะครับเป็น เอ่ออยู่ในแคตตาล็อกของ Oleomac นะครับ จากอิตาลีนะครับเป็นอยู่ในแคตตาล็อกของ Oleomac เป็น accessory นะครับ หัวแต่งพุ่มนะครับใช้กับข้ออ่อนนะครับผมก็ได้มาดัดแปลงนะครับ ครับดัดแปลงมาใส่กับหางเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นท่อยี่ยี่สิบห้านะฮะเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเฟืองเจ็ดนะฮะผมก็ต้องมาใช้บูทนะครับ มาใช้บูท ลองนะฮะแล้วก็อัดเข้าไปนะครับใส่กับท่อยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ เริ่มต้นมากับ rack เลยนะครับ ติด rack ก็ดีไซน์จุดยึดตรงนี้เอาตัวนี้ขึ้นเกาะเลยนะครับเดือนแรกที่ถอยรถคันนี้มาป้ายแดงนะครับ ติด rack กับเครื่องนี้มาเลยนะครับอยู่กันมาสิบกว่าปีนะครับ พร้อมกับมีดตัวนี้นะครับเป็นของขวัญจากพี่โหน่งนะครับ พี่โหน่งเป็น leader นะครับสมัยที่ผมทำงานโรงงานนะฮะเขาซื้อมีดซื้อมีดเล่มนี้มาให้ผมเป็นของขวัญนะครับ นี่ฮะเหล็กดีมากนะครับตัดตะปูอะไรนี่ไม่มีเยอะไม่มีไม่มียู่ย่นเลยนะครับ คมอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะฮะแต่มีความแข็งนะครับไม่เคยรับเลยตัวนี้ นะครับ นะครับ ประแจหางหนูนะครับสิบเก้า ยี่สิบสองบล็อกนะครับ เออประแจหางหนูสิบเจ็ด สิบเก้านะครับบล็อกก็จะเป็นอ่าสิบสาม สิบเจ็ด สิบ สิบสี่เอ่อสิบเจ็ด สิบเก้านะครับสิบ สิบเจ็ด สิบสามนะครับ ครบเลยฮะบล็อก บล็อกเลื่อยนะครับบล็อกเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเอ่อตัวนี้จะเป็นสูตร เอ่อยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะฮะยี่สิบห้าต่อหนึ่งตัวนี้จะเป็นสูตรนะครับ ยี่สิบต่อหนึ่งนะฮะผมมีสองสูตรนะครับ ยี่สิบห้ากระป๋องมันจะผอมหน่อยนะฮะ ยี่สิบกระป๋องมันจะอ้วนนะครับในนี้จะมี auto look นะครับมีเลื่อย ยนต์แต่งแต่งปีนตัดนะครับของเคียวริสึกรีนนะฮะตัวนี้รหัสสามสามนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นถังดับเพลิงฉุกเฉินนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ตัวจะมีถุง N นะฮะถุง N ผมจะใส่ไว้ช่องนี้นะฮะ ถุง N อันนี้เป็นน้ำมัน อเนกประสงค์นะครับนอกจากมีสเปรย์แล้วก็ยังมีน้ำมันตรงนี้ช่วยด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็นถุง N นะฮะมี N ครบทุกขนาดนะครับที่ผมใช้งานอยู่นะฮะ ก็ครบทุกท้องตลาดในท้องตลาดที่มีขายผมก็มีหมดนะฮะทุกขนาด เป็นรองเท้านะครับเอาไว้เข้าไปดูหน้างานในบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะติดรองเท้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ประแจเบอร์สิบสองนะครับเอาไว้ใช้กับ เครื่องเลื่อยแต่งพุ่มเครื่องเลื่อยจับบนตัวนี้นะครับตัดแต่งบนต้นไม้นะฮะ แล้วก็ใช้ประแจ ตัวทีนะครับเบอร์สิบสองขันนะครับ น็อตเข้ามาแบบนี้นะฮะนี่ฮะเป็นอุปกรณ์ ภาคสนามนะฮะที่อยู่ในในใน ในกล่องเครื่องมือนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมียิบย่อยฮะยิบย่อยฮะให้เห็นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ ครับ แหลกตัวนี้นะครับผมออกแบบดีไซน์เองนะครับจาก ความมั่วฮะจากความมั่วนะครับสู่ เสถียรภาพแห่งการใช้งานที่ยาวนานเลยครับจากมั่ววันนั้นนะครับมาวันนี้มันใช้งานได้ดีนะครับทั้งบรรทุกไม้ บรรทุกไม้นี่ก็เป็นห้าร้อยโลครับเพราะว่าเคยขนไม้ยูคาเอ่อไม้ ไม้แผ่นนะครับหรือไม้เป็นท่อนยาวเนี่ยผมก็จะพาดนะครับพาดบนแหลกนี้เลยนะครับพาดแล้วก็เชือกรัดมานะครับเอาเชือก ทอมาเลยฮะ แล้วก็ข้างบนก็เทิร์นของข้างล่างก็ใส่ของนะฮะ การยึดนะครับของแหลกตัวนี้มันก็จะมาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ๋อลืมไปนะครับประแจตัวนี้นะครับเป็นประแจเลื่อนอเนกประสงค์นะครับเอาไว้ ขันพวก จุดยึดต่างๆนะครับของแหลกตัวนี้นะครับมันจะมีจุดยึดไอ้พวกหัวน็อตเนี่ยฮะหัวน็อต ตามนี้นะครับเนี่ยมันอาจจะมืดแล้วนะฮะนี่นี่นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ใช้ประแจตัวนี้ขันนะครับแล้วก็ใช้ในงาน จิปาถะด้วยนะครับ แจเอ่อประแจเลื่อนนะฮะ นี่นะครับจุดยึดนะฮะยึดเข้าที่นี่เลยนะครับ เผื่อใครอยากนำไปประยุกต์นะครับนี่ฮะก็จะมีสี่จุดนะฮะยึดแบบนี้สี่จุดนะครับ การวางกระบะ การวาง ข้อกระบะแบบนี้นะครับที่ตั้งภายในเนี่ยไม่ต้องไปขออนุญาตขนส่งนะครับ นะครับเพราะเราไม่ได้เกาะที่ขอบนะฮะ นี่ครับก็จะมีโครงเหล็กนะฮะโครงเหล็กฉากนะครับแบบนี้ขึ้นไปนะครับก็อาจจะมีตัดเอ่อเว้านะฮะเว้าจุดต่างๆนะครับของ ของเอ่อ เครื่องนะครับที่มัน ยื่นล้นออกมาแล้วก็จะเว้าไม่ให้มันโดนทำลายแตกหักนะครับ อันนี้น็อตหลุดไปแล้วนะฮะก็จะมีน็อตนะครับตัวนี้ก็ ครับจะมีน็อตบีบไว้นี่นะฮะ ครับ ตัวนี้มันจะมีอ่า มันจะมีตัวแหลกนะครับลงมาล็อกนี้ฮะอีกสองจุดนะครับมันมีข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับข้างบนเนี่ยก็จะเอาไม้วางนะครับแล้วก็กางเต็นท์นะครับ สมัยก่อนนะฮะสมัยที่ยังผมไม่ได้ทำคลิปนะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมก็จะนอนนอกบ้านนะครับชอบนะก็จะมากางเต็นท์บนรถนี่เลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะแปลงช่องต่างๆให้ เป็นใส่อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ แต่ปัจจุบันงานมันเต็มแล้วงานมันมาเยอะก็เลย ไม่ได้ กลับไป เป็นรถบ้านนะครับ <laughs> ข้างในข้างบนด้านข้างเก็บของ ได้หมดนะฮะ กระตกระติกน้ำใบเล็กนะครับก็ใส่ได้นะครับเข้าช่องนี้นะครับแช่เบียร์แช่อะไรได้นะครับ ใส่คันเบ็ดใส่อะไรได้หมดฮะ เราทำแบบนี้ผมคิดว่าจะไม่ถอดแล้วนะครับตอนแรกกะจะถอดออกกะว่าจะ ไม่ถอดแล้วตอนนี้ มันเป็นตัวของผมนะฮะ กับแหลกตัวนี้นะครับชุดแหลกตัวนี้ ถ้าถอดออกไปนะครับมันก็จะกลายเป็นรถที่ทั่วไปนะครับที่ วิ่งบนถนน หนทางนะครับที่เราเห็นกันนะฮะ แต่ผมนะครับ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ไม่เคยมีปัญหานะครับออกแบบอะไรทุกอย่างมันก็จะมาจบพอดีนะฮะไม่สร้างปัญหาเลยนะครับ นี่ยึดมาครับไม่มีหลุดเลยฮะอาจจะมีย้ำน็อตบ้างนะครับเพราะบางทีมันขยับนะฮะแล้วก็ดูว่ามันคลายไหมแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ นี่ฮะ ลงทุนอยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณสักสองพันมั้งไม่ถึงด้วยนะครับ แหลกตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอามาทำงานนะครับประกอบอาชีพนะฮะ ครับ เครื่องนี้เอาผ้าห่อไว้นะฮะเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันโดดเด่นเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็น ซีนอกนะครับสอง pot รหัสสามสาม เป็นคลัตช์เล็กนะครับตัวนี้ เพราะว่า อืม เมื่อก่อนนะครับมารูยาม่านะฮะสองหกนะครับตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้นะครับ มันติดกับเครื่องแต่งพุ่มกับหัวเกียร์ตัวนี้เลยนะครับเป็นหัวเกียร์ตัวเนี้ยของ โอลิแม็ก เนี่ย นี่นะเราใช้ตัวนี้นะครับก็ทำงานได้มาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ ผมว่าสอบผ่านเลยฮะ เครื่องแน่นปึ๊กเหมือนเดิมครับ ผ่านการใช้งานมา พักหลังมาก็จอดนะฮะ แรกๆใช้มาหกปีมั้งแล้วก็มาจอด แล้วก็มาติดกับหัวเลื่อยนะฮะหัวเลื่อยแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้เลื่อยเท่าไหร่นะครับนอกจากมีงานพิเศษนะฮะ ต้องใช้หัวเลื่อยยาวๆแหย่ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ โหหางตัวนี้ดีมากครับ <laughs> ฟุกมากฮะที่ได้หางตัวนี้มานะครับ โอเคนะครับ อ่ะเรามา สักหน่อยฮะฟังเสียงเครื่องยนต์เดินเบากันครับ